เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit นั่นเองนะครับผมโดยซึ่งในคลิปนี้นะครับผม Moodeng Fruit นะเขาได้อัปเดตทางหน้าของโกคูแบ็กมานั่นเองนะครับผมโอเคโดยในวันนี้ผมจะมาสอนทำนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดประเด็นกันด้วยการแจกโค้ดกันก่อนดีกว่านะครับผมโค้ดก็คือแบ็กโกคูนะครับผมไอโค้ดนี้นะครับผมเราจะได้หนึ่งล้าน gem นะครับผมนี่แบ็กโกคูปุ๊บ redeem ปุ๊บก็ได้หนึ่งล้าน gem นะครับผมอ่ะ แล้วก็ได้เกมครับผมปุ๊บจะได้หนึ่งล้าน gem เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็โค้ด thank for pay นะครับผม thank for pay เนี่ยจะได้ในทางด้านของสิบล้าน gem นะแล้วก็หมวกชิวกายนะครับผมอ่าโอเคเป็นหมวกอันนี้นะครับผมจะบวก stat ประมาณนี้นี่ครับผมบวกเลือดนะบวกเลือดประมาณยี่สิบล้านนะครับผมอ่าเยอะอยู่นะเออโอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาสอนหาโกคูแบ็กกันเลยดีกว่านะครับผมโกคูแบ็กนะสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็คือดราก้อนบอลนะอ่ะได้จาก dungeon นะครับผมกดลงดันไปเลยนะครับผมแล้วเล่นนะมันจะมีโอกาส drop ในทางด้านของดราก้อนบอลนะครับผมดราก้อนบอลนะอ่ะโอเค โดยไอ้ dungeon เนี่ยนะครับ มันจะเกิดตามเกาะนะ มันจะ drop ดราก้อนบอลอันนี้ครับผม เป็นบอลบอลมังกรอันนี้นะ ถ้าเรามีนะครับผมเราก็เก็บไปได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผม เรามาตีโกคูแบ็กนะ โดยซงจินวูนะครับผมจะโดนเปลี่ยนนะ เป็นโกคูแบ็กแทนนะครับผม โดยโกคูแบ็กเนี่ยมันจะ drop ในทางด้านของ Time Ring นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์นะ Time Ring นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์อ่า แล้วก็จะ drop ในทางด้านของ Orb Atomic อีกนะครับผม อ่ะ เราต้องใช้นะ Orb Atomic นะครับผม ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ Super Saiyan Rose Hair นะครับผม อ่ะ ก็จะอันนี้จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม เราต้องตีจากไอโกคูนี่นะครับผม พอเรามีของนะครับ เราก็เก็บไปก่อนนะ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ ก็ตีไปแบบนี้นะมีบอกนะ ไอสุคุนะนี่ครับ ยิ่งกว่าตัว bug นะ เออ แอดมินลืมปรับ damage มั้งนะ ไม่ก็อะไรนะครับผม แต่เอาไว้แบบนี้แหละดีแล้วนะ เพราะว่าคิดถึงหมูเด้งภาคเก่านะครับผมต่อมานะครับผมสิ่งต่อไปที่เราต้องมีนะนั่นก็คือ Saiyan Tail นะครับผมโดย Saiyan Tail เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยเป็นลิงนะครับผมลิงเราก็ตีลิงไม่ได้เลยนะครับจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะ drop ในทางด้านของ Saiyan Tail ใช่ไหมจะเป็นหางลิงแบบนี้นะครับผมอ่าพอเรามีของครบนะครับผมก็ขึ้นมาเกาะนี้ได้เลยนะครับผมนี่เกาะนี้นะครับเพราะพี่แกเนี่ยต้องการนะครับผม Saiyan Tail ใช่ไหมเพื่อนๆที่เราหาได้จากเมื่อกี้นะนั่นก็คือหางลิงนะครับผมต้องการ Orb Atomic นะครับผมแล้วก็ต้องการดราก้อนบอลนะครับผมอ่าดราก้อนบอลที่ได้จาก dungeon นะครับแล้วก็ Time Time อันนี้นะครับผม Time Ring อ่าแล้วก็ Super Saiyan Rose Hair นะครับผม gem อีกห้าล้านนะครับผมแล้วก็เงินอีกหนึ่งร้อยล้านอ่ะ Saiyan Tail นะครับผมอันนี้จะเป็น Orb Atomic ดราก้อนบอล Time Ring Super Saiyan Rose Hair นะครับผมอ่าแล้วก็ซื้อไม่ได้เลยครับผมมีของครบ อ่ะโดยแบ็กโกคูเนี่ยจะมาแทนดาบนะครับผมอ่ะดาบตอนนี้ที่ meta น่าจะเป็นแบ็กโกคูนะครับผมน่าจะโหดกว่าซงจินวูนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง damage กันที่เกาะแรกเลยดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมไปกันเลยอ่ะมาครับผมนี่ครับเปิดมาน่าจะเป็นเคียวแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นเคียวของโกคูแบ็กนั่นเองนะครับผม ไอ้มีฟันแบบฟันแบบละอองแบบนี้ด้วยนะครับผมเท่นะ ชูบ ชูบอ่ะจะตีทีสามหมื่นนะเออมันฟันแบบละอองแบบนี้ด้วยนะดูนี่คุณผู้ชม ฟึบฟึบอ่ะ skill Z เลยดีกว่า อ่ะ skill Z แปลงร่างมันโกคูแบ็กนั่นเองนะครับผมนี่อุ้ยเท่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 มันสีชมพูนะครับผม อ่ามันโกคูที่ซามาสุเข้าสิงใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ skill X นะครับผม เป็นการปล่อยอุ้ยบอลคาเมห้าออกไปนะครับผมนี่เป็นแบบนี้ระเบิดตูมเลยโอ้ย เดี๋ยวเราไปลอง damage ดูกันดีกว่านะครับผม cooldown นานอยู่นะ ชึบตูมอู้ เจ็ดล้าน เจ็ดล้านกว่านะเออแรงอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองใหม่นะครับผมนี่ปาระเบิดตูมระเบิดออกไปเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน damage อ่ะแล้วเปิดร่างนะเพิ่มเลือดมาสิบห้าล้านนะครับผมแปลงร่างนะ อ่ะ skill C ต่อนะครับผม skill C ปาดคลื่นออกไป ใช่ปาดคลื่นออกไปแล้วก็ร่วงเฮ้ยร่วงเฉยเลยเว้ยนะครับผมอ่ะเอาใหม่นะเดี๋ยวปาดคลื่นออกไปใหม่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูนะ ว่า damage เท่าไหร่นะครับผม เท่าไหร่นี่เจ็ดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นนะครับผมเออแรงอยู่แรงอยู่ นะถ้าเอามาหารแปดนะครับผมเฉลี่ยน่าจะตก skill ละห้าแสนกว่านะห้าแสนแปดแสนกว่าอ่ะ โอเค skill V นะครับผม โอ้คาเมคาเมฮะ ตามตัวเราด้วยครับอือหืออือหือ อุ้ยแรงนะอุ้ย skill cooldown เร็วด้วยนะครับผม skill V นะเออนี่ครับผมเป็นการคาเมคาเมฮะทั่วเกาะบอกเลย นะ ใช่ปะเอาแต่มันไม่โดนกัดเว้ย อืมน่าน่าจะครึ่งหนึ่งของคาเมฮานะครับผม skill มันเกินไปนะ อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ดูดูดูโหดไหมล่ะ โหดไม่โหดนะครับผมอ่ะ skill B นะคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่านะ ฮะ skill B เป็นการปาลูกประคำออกไปนะครับผม อ่ะ skill N ไม่มี G ไม่มีอ่ะมี skill B นะครับผม อ่ะโอเคไม่ตกหล่น skill อะไรแล้วเนาะแอดมินมิสเตอร์ไบ โอเคนะครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับโกคูแบ็กนะครับผม อ่าแล้วก็เหมือนเกมเขาบอกเกมจะตายแล้วนะผมก็ยังไม่ตายนะครับผมคนเล่นตั้งร้อยหนึ่งนะเออเกมตายนะครับ exotic <laughs> โอเคนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับโกคูแบ็กนะเออถ้าคลิปนี้ครับผมใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องไอโอ๊กช่องนี้ด้วยนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผม อ่าบ๊ายบาย ตียากเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหตียากจังวะนี่อันนี้ตีง่ายกว่าเยอะเออเรียบร้อยครับผมไป บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้า
ไร้ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ฉันได้ครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้ไว้หมดแล้ว ชื่อของฉันก็คือ เค ยู เอ็น โอ เอ เค คำหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนนอน คลิปของฉันน่ะเหรอ อยากได้แกก็กดติดตามสิ กดติดตามเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ